สวัสดีครับมดครับ วันนี้นะครับ แม่ผมใช้ผมอีกแล้วนะครับ แม่ผมใช้ผมมาเก็บมะม่วงโหมะนาวหาวเอ้ยไม่ใช่มะม่วงหาวมะนาวโหนะครับโอ้ รู้ไหมทำไมเพราะว่ามันเปรี้ยวมากเพราะผมกินมันทำให้แบบปากเป็นแบบพูดผิดยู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 มะม่วงโหมะนาวหาวอะไรนั่นงั้นนะครับ ผมพูดมะม่วงมากเลยนะครับโอเควันนี้นะครับ แม่ผมใช้ผมมาเก็บมะม่วงหาวมะนาวโหนี่นะครับ คือต้นของมัน นั่นครับกระถางของมันทุกๆวันนะครับ ผมจะออกมารดน้ำต้นไม้ แล้วต้นนี้มันมีหนามแหลมมากด้วยนะครับ ผมรดน้ำต้นไม้แล้วลูกมันก็เลยแบบ สวยงามดี แม่ผมจะเอาไปทำน้ำดื่มอะไรนี่แหละนะครับ แล้วมันมีเต็มไปหมดเลย นี่แค่ปลูกในกระถางนะครับ เยอะมาก ถ้าไม่ได้อยู่ในกระถางน่าจะเต็มไปเป็นบุชเลย แต่ลูกมันสวยน่ากินมากมันเหมือนลูกอะไรหวานๆพอกินไปมันเปรี้ยว โอเค ผมจะมาเก็บกันแล้วนะครับ เอาไปจิ้มเกลือก็อร่อยนะครับ ผมชอบ มันเหมือนนี่นี่นี่นะครับ ลูกพวงนี่ดีมากสวยมาก ว้าว นี่นี่นี่ สีแดงๆอย่างนี้ก็เอานะครับ อันนี้มันเป็นไปทำ น้ำดื่ม juice อะไรของอย่างนั้นได้นะครับ โอ้พวกนั้นสวยมาก ดูสิครับ ลูกพวกนี้มันแดงมากเลยนะครับตอนเด็กๆผมชอบเอามาแล้วเอาไม้ไม้จิ้มมันมีสีแดงๆออกมาโคตรน่ากลัวเลย แล้วแม่ผมแล้วแม่ผมมาเจอแล้วแม่ผมด่า <laughs> มันแค่กระถางเดียวนั่นเนี่ยปลูกไว้หน้าบ้านข้างถังขยะ แล้วมันมีเต็มไปหมดเลยนะครับถังขยะอาจจะช่วยมันไม่รู้ แล้วแม่ผมจะเอาไปทำ juice ผลไม้น้ำผลไม้นะครับ ไม่ได้จิ้มเกลือ ผมชอบจิ้มเกลือมากกว่า โอ้ my god พวงนี้ยักษ์มาก เอาไปหมดพวงเลย นี่นะครับผมได้แค่นี้แล้วผมต้องเก็บเก็บหมดต้นนะครับ มันเยอะมากๆเลยนะครับ และแถมมีหนามด้วย ผมไม่รู้ผมจะทำยังไงเยอะมากโอ้เหนื่อยแล้วด้วย แล้วนู่นนะครับ ทะเลที่ผมไปลากอวนเมื่อวานแล้วก็ไปไปหาหอยอะไรพวกนั้นนะครับ ถ่ายวิดีโอตรงนู้น เก็บกันต่อครับ ไม่มีเสียงชุบๆเลย ว้าว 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 ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ว้าว นี่นะครับผมได้แค่นี้นะครับ มันก็เยอะแล้วนะครับ เดี๋ยวที่เหลือผมจะไว้ตรงต้นก่อนมันจะได้โตอีกนะครับ ผมจะได้เก็บอีกนะครับ แล้วรู้ไหมครับว่าตรงกิ่งมันมันมีหนามคมมากๆเลยนะครับ เห็นไหมครับนั่นน่ะหนามมันนะครับ คมมากๆเลยแล้วก็ยาวด้วยนะครับ ที่ผมคิดว่าผมเก็บได้แค่นี้นะครับเดี๋ยวผมจะเอาไปให้แม่ผมแล้วแม่ผมจะไปต้มน้ำนะครับผมจะพาไป อืมน้ำผึ้ง มาแล้วครับ น้ำมะนาวโห น้ำมะม่วงมะนาว มะม่วงมะนาวโหนะครับ แม่ผมเอาไปต้ม ใส่เกลือนิดนึง แล้วก็ใส่น้ำผึ้งนะครับ ผมเคยกินแล้วมันอร่อยมาก แต่ครั้งนี้มันไม่แดงมากนะครับ เพราะว่ามันมีสีไอสีที่มันยังไม่ค่อยแดงนะครับ แต่ผมอยากรู้ว่ามันจะอร่อยเหมือนที่ผมเคยกินไหม มาชิมกันเลยครับ สีสวยมาก ว้าว so good อร่อยมากเลยนะครับ มันไม่เปรี้ยว มันหวาน ผมบอกไม่ถูก ผมคิดว่าผม prefer อย่างนี้กว่าที่ผมเคยกินนะครับ มันอร่อยมากๆ น้ำผึ้งอร่อยมาก ชอบมากเลยนะครับ ถ้าใครมีต้นมะนาวอ่ำมะม่วงโหมะนาวหาวอะไรนี้นะครับ ผมไม่รู้เหมือนกัน เอามาต้มใส่เกลือนิดนึงใส่น้ำผึ้งอร่อยมาก แม่ผมทำดีมากเลยนะครับ อือหือโอเค ขอบคุณครับที่ดูวิดีโอผมอย่าลืมกดไลค์แชร์แล้วก็ subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมครับบ๊ายบาย thanks for watching see you เอาไปกินละไม่ไหว อร่อยเกิน